Pick up panorama 깊은 어둠 속 빛나는 별처럼 우린 어디서든 서로를 알아볼 수 있어. 눈부신 sky 너와 나 그 맘속에 영원히 피어나 찬란한 이 순간 Love like a panorama.
งงเลย
เออมีคนสั่งของให้แล้วเขาบอกว่ามันติดต่อไม่ได้
เดี๋ยวนะฉันบอกดูเสียงโอเค
ทั้งที่ฉันก็เบอร์นี้นี่หว่า
สวัสดีเดมี่สวัสดี
บ้านเล็กครับ
เดี๋ยว เฮ้ยทำไมหัวใจเต้นอีกแล้วเอ๊ะแปลกๆนะว่าไหม
ใครกันนะใครกันนะ
ไม่รู้ดิอ้าวหัวใจหายเต้นแล้วงงเลยฮะ
ว่าใคร
ไม่รู้สิ เอาเราไปปั่นตรงอื่นแล้วกันนะให้จอยปั่นตรงนี้ไป
ซากุระเห็นไหมใครวะบาร์เทนเดอร์วิพี่เจมี่สุดหล่อของเราชงเหล้าต่อหน้าแบบนี้เหรอครับพี่ เจ็บนะ เจ็บนะแบบนั้นอะ แลกเลือดเลย
เงี้ย
ใส่ชาร์จอยู่ข้างนอกเอาชาร์จพัดลม ชาร์จพัดลมอะไรแล้วเขาเสียบไว้เฉยมันเสร็จแล้วก็ดึงออกที่ มองไอเด็กเวรนั่น
ใจเย็นนะฮัลโหล
ไอสิ่งมีชีวิตหลอดเลือดดำไอพาราเซียม ไอสิ่งที่ไร้ค่ากว่าออกซิเจน เอาล่ะ
ขอโทษเดมี่เราไม่ได้บังคับตัว โทษ
อ้าวเดี๋ยวแจ็คเหรอ โอ้แจ็คอะ แจ็คอะโอ้ไม่เกิดเอาไอ้เหี้ยปั่น แปดสิบแล้วไม่ปั่นแตกบ้าไปแล้ว อ่า
เอาจอยมาแอบไว้ก่อน
ทำไมขวานมันใหญ่กว่า ใครต้องไปช่วยเอ่ย
<coughs> ไม่รู้เสียงกำลังปั่นอยู่อะ
หากล่องไม่เจอ ปีเปอร์เหรอปีเปอร์โอเคปีเปอร์
เป็นเดี๋ยวนะ
ปีเปอร์
อ้าวไม่นะนากิโตะ นากิโตะคุงลงไปแล้วค่ะนากิโตะคุงลงไปแล้ว
เรา มีกล่องนะ ปั่นไปเลยฉันนั่นแหละนี่แหละที่จะช่วยนายเอง นากิโตะคุง
กำบัดเตคุนะไซมาโกโตะคุง
แล้วเดวี่ออกไปก่อนได้ไหมฉันจะช่วยเขาเอง ด้วยพลังแห่งมิตรภาพ โดนเดวี่เฉยเลยว่ะ
ว่าตุย <laughs> นั่นไงไม่ทันขาดคำเลย
เดวี่
ไม่ทันขาดคำเลยตุยจริงด้วยโอ้ตายแล้ว ผมควรเอาจ่อยไปทำไงต่อดี
ฉันจะช่วยเขาเอง เดมี่ของฉันน่ะฉันจะเป็นคนช่วยเขาเอง
นากิโตะหิวไหมเนี่ยฮัลโหล
ไม่ว่ายังไงก็ตาม
นากิโตะเองจะหิวไหมเนี่ย
ฉันน่ะ จะช่วยเขาเอง
นากิโตะเองไม่หิวใช่ไหม
เด มิซามา
เองไม่หิวงั้นไม่ต้องหิวกูปั่นต่อละ
เดมิซามา วิ่งครับผมบอลด้วยเอาสิ
สืบนากิโตะมันวิ่งไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เห็น
อ้าวแล้วเดมี่ก็ใช้
นี่ไง
speed หนีกูไปเดี๋ยว ดาเม่ ดาเม่
ดาเมดาเม ดาเมโยดาเมนาโนโย
ดาเม่ดาเม่
อืม
ดาเม่ แล้วทำไมเอากูต่อล่ะ
ตายยังมาโคโตะคุง
หลุดปะ หลุดก็มาเลยเว้ย
มาโคโตะคุงโวยวายว่ะ มาโคโตะคุงอย่าโวยวายได้เปล่า
ทำไมเขาหาอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะเขาเหมือนเขาหาฉันมาแต่ อะไรของเขาวะ
ไม่รู้
เอาล่ะฉันต้องการกล่องนี่ฉันยังไม่เปิดกล่องในต้นเกมเลยให้ตายมาเลยเดมี่โอ้โห ทำลายเดมี่อ่ะ ไปช่วยเดมี่ทีขอร้อง
ผมควรทำยังไงดีครับนี่
ดาเมยู ดาเมดาเม
จอยเราควรทำอะไรดีจอย
ลาสวีค เฮ้ยไอคนข้างบนนั่นน่ะ
ทำไม
ไอคนข้างบนนั่นแหละ
บังคับจอยอยู่ บังคับจอยอยู่
ใช่เลย
<laughs> เอาไปไง
เอ
เฮ้ เฮ้
กระโปรงเธอสั้นดีนะ
เฮ้ยทำอะไร
กระโปรงเธอสั้นดีนะ
โอเคไป
เฮ้ยเราไม่มีใครช่วยดีกระโปรงเธอสั้นดีนะ
แม่นิสัย
เห็นนะจ๊ะ
นะมาโคโตะคุงเดี๋ยวก็ตบหัวทิ่มเลยนี่มาส่องใต้กระโปรงได้ยังไง
เอาล่ะฉันไม่ได้เปิดกล่องเลยแต่ต้นเกมไหม ไม่ต้องห่วงนะฉันจะช่วยนายเอง แต่ฉันขอเปิดกล่องก่อน
โอ้โห
อะไรกันเนี่ย
แปลกๆนะว่าไหม
ไม่นะ
ผมว่ามันแปลกๆนะครับ
เดมี่ตายแล้วอ่ะ
แปลกๆนะว่าไหม
ไม่เป็นไร แม้คุณโชกุโตะแหละจะเป็น
เอายังไงดี
ว้ายแม่
โอ้
มาเตะ มาเตะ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  มาเตะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ย
เอ๊ะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย กูตายแล้วขึ้นควรทำยังไงดีคะ
ว้าว
เชียกี่ควรทำยังไงดีคะ
โอ้ ย ตายตาย
หลุมอยู่ไหนนะหลุมอยู่ไหน <laughs> หลุม
เฮ้ย
หลุมอยู่ไหน
เราจะต้องออกไปยังโลกภายนอกด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมันเห็นฉันแล้วอ่ะ
เห็นนายอ่ะโอ้ชิหายละ
โอ้ไม่เนอะ ตาย
ไอ้กี่คน มันชื่อไหน
โอ้หมอกหมอกมา
เราหนีไปฮิวกันสองคนเถอะนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เอ๊ะเดี๋ยว
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
แล้วกลับมาหากูทำไม
โอ้ ตรงนี้ไม่มีหลุมเด้อ
มาเลย มึงกลับมาเอาฉันเฉยเลย
เต็งฝากหาหลุมด้วยนะ <laughs> ฝากหาหลุมด้วยนะ
โอ้ยบ้าเลย แตก ช็อตนี้แตก
ตุยแน
ช็อต่นี้
ช็อตนี้
ว่ายังไงครับว่ายังไงเอ้ยเอ้ย
ตุย เออนั่นแตกสวยไม่สวย สวยไม่สวย
ยังไม่เปิดกองเลยจะต้องเกมแม่โว้ย
โอ
เครื่องมั้นเสร็จสักที
เพราะฉันวิ่งหาหลุมแล้วก็กลับมาปั่นต่อ <laughs> วิ่งหาหลุมแล้วก็กลับมาปั่นต่อ
ไอ้ชั่วเอ้ย
สรุปแล้วหลุมอยู่ไหนกันหลุมอยู่ไหนครับนี่
ฉันไม่รู้เว้ย ไปกี่คน ทำขนาดนี้ว่าผมอย่างนั้นเหรอ โอ้ชิบหายนะไอ้กี่ครับ
เอ๊ะ
นี่นายทำขนาดนี้เพื่อฉันเลยเหรอ
เขาดูรักกันดีเนาะ
โอ้ อาริกาโต
เขาดูรักกันดีนายเสียสละมากเลยอะนากิโตะ
ไม่เหมือนใครบางคน
<laughs> โอ้โห
ไม่เหมือนใครบางนะ เหมือน
พอดีว่าชิอากิคนนี้เนี่ยเป็นตัวปั่นนะคะไม่ใช่ตัวจุกจำใส่สมองไว้เถอะ เอายังไงดีอย่าบอกนะว่า รู้เรื่อง มาช่วยฉันหน่อยได้
ช่วยเขาเอง
โอ้โหเครื่องไม่อยู่ฝั่งนู้นหมดเลย เรากำลังวิ่งไปรอเราก่อน
มาเตะ
โอ้เจอหลุมแล้ว
มาเตะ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 
เจอหลุมแล้วฉันนี่
เขาก็เจอฉันแล้วเหมือนกัน
รอลงหลุมเลยเอาไงดีวะฉันจะโอเค โอเคโอเค <laughs> หันหลังกลับทันทีหันหลังกลับแล้ว หันหลังกลับแล้วจังหวะนี้
เอ๊ะ
<laughs> เย้
ไอ้จี อะไรวะ ไอ้ที่ฉันทำมาทั้งหมดอะ เพื่อพวกนายเพื่อพวกนายเลยนะ เอากูล้อเล่นไม่ทำเพื่อมึงหรอก ไม่ปันเลยไม่ปัน
เอา ฉันถ่ายรูปหน้าปกอยู่ <laughs> อุตส่าห์จะรอลงหลุมแท้ๆเลย ฉันอุตส่าห์รอลงหลุมนะ โถ
รอลงหลุมใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยว <laughs> อะไรวะเนี่ย กูว่ามันแปลกๆนะ เซ็ง เซ็งเซ็งโอ้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้เนี่ย แย่โอ้มันตาม แย่โอ้
อีโมจินะ อ่า
โหตายแล้ว นายทำดีมากหมกกระโปรง
นี่นะ
นายทำดีมากหมกกระโปรง
ไปช่วยเขาหน่อยแล้วกันนะ เออไปช่วยหน่อยแล้วกันนะ เออไม่ค่อยอยากช่วยเลย ลงหลงเลยใช่ไหมเลย
อุตส่าห์ดีจุ
ไออยู่ไกลจังเลยอ่ะโอ้
ไปไหนก็ไปเลยไปชิวๆ
ทำไมอยู่ไกลขนาดนั้นนะฮะ
ไปไหนก็ไปไปชิวๆ
ไม่ต้องห่วงนะ ผมน่ะ ผมกลัว
อีกแล้ว
คนที่จะได้ลงหลุมน่ะ มันคือฉันยังไงล่ะ อ้าวแล้วหัวใจหายไปไหนวะ
ไม่รู้ดิ แซบได้นะแอบแซบได้นะ
สวย
โอ้โหปิปเปอร์
เอาอะกลับมาแล้ว
เอ๊ะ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  โอ้ โดนหมอก
ลาก่อน
เต็งเห็นหลุมยัง
นี่คุณลุกเองได้ผมเชื่อมั่นในตัวคุณ
ลุกเองได้ เต็งข้างหลัง รับชมภาพกีฬามันๆสักครู่ <laughs> รับชมภาพกีฬามันๆสักครู่ แล้วเครื่องมันอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยโอ้ นั่น
เดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
แห่งคนที่ควรจะได้ลงหลุมน่ะ
เอ๊ะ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 
ควรจะเป็นฉันต่างหาก
แปลกๆนะเฮ้ย
เป็นฉันต่างหากแล้ว
เขาไม่จับเขาไม่จับซะด้วยโอ้โห
ฝันแล้วโว้ย
เฮ้ยเขาไม่ยอมจับเต็งนั่งซะด้วยจังหวะนี้เต็งต้องลุกแล้วแหละ
ฝันแล้ว
หรือจะให้เราไปแตะ
ไม่เป็นไรฉันลุกเองได้
โอเค
ค่ะมีเข็มยังไงล่ะ
ฉันนี่แบบ
ก็ปัด
ขนลุกเลยฮะ จังหวะนี้เป็นลัคกี้กายธรรมดาธรรมดาแล้วไม่มีของติดตัวเลย
เขากลับ ฉันมีเข็ม หรือเปล่า อุ้มว่ะ
เฮ้ย
อุ้มว่ะ
อุ้มงั้นเหรอได้
นะแต่เก้าอี้อยู่ตรงนู้นอะ
<laughs>
ต้องการอะไรจากฉันวะ บอกว่าเก้าอี้อยู่ตรงนู้นไง
หลุดหรือเปล่า
ไม่ได้ยินหรือยังไงโอ้จะหลุดอยู่แล้วไม่หลุดว่ะ
เขาเห็นหลุมหรือเปล่านะเห็นหลุมจริงๆด้วยนั่นไงโอ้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 
ว่ะ
โอ้ตายหน้าหลุมเลย ฉันต้องคานคานคานแจ็ค ไอ้แจ็คแม่งเอ้ย โอ้โห แย่มาก
คิดว่าคนอย่างแกจะได้ลงหลุมอย่างนั้นเหรอ
เกลียดเขียนเกลียดเขียน